คนญี่ปุ่นตื่นเต้นรถไฟkiha183ได้ชุบชีวิตเกิดใหม่อีกครั้งที่เมืองไทย วันนี้นะคะจะพาไปส่องคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นต่อประเด็นนี้กันค่ะ เมื่อวานเนี่ยเห็นดราม่าข่าวรถดีเซลรางมือสองจากญี่ปุ่น ที่จะนำเข้า 17 คัน โดยไทยต้องเสียค่าขนย้าย 42 ล้านบาทนั้น เห็นว่ามีดราม่าว่าไทยเนี่ยนำเข้าขยะแบบเสียเงิน มันคือเศษเหล็กหรือเปล่า ก็อยากจะบอกนะคะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยรถดีเซลที่ยังวิ่งอยู่เนี่ยก็มีเยอะนะคะ รถไฟฮอกไกโดรุ่นนี้เนี่ยแค่ปลดระวางที่ญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ได้เป็นเศษเหล็กแบบอยู่ในสุสานรถไฟนะคะ แล้วญี่ปุ่นเนี่ยก็บำรุงรักษาดีๆ ใช้ได้อีกนานค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ ก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยรักรถไฟกันมากๆเลยนะคะ มีแฟนรถไฟมีชมรมคนรักรถไฟในญี่ปุ่นด้วย แล้วเวลาที่รถไฟปลดระวางเนี่ยเขาก็จะเศร้ากันนะคะ ไปถ่ายรูปอำลากันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ พอรถไฟที่เขารักเนี่ยฟื้นคืนมีชีวิตใหม่ที่เมืองไทยอีกครั้งเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาดีใจกันมากๆเลยนะคะ อ่ะเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้ก็จะพาไปส่องคอมเมนต์จากชาวเน็ตญี่ปุ่นกันค่ะ พอเขารู้ว่ารถไฟของพวกเขาเนี่ยจะมาวิ่งอีกครั้งในเมืองไทย เขารู้สึกยังไงไปชมกันค่ะ ความเห็นแรกเลยนะคะ ดีใจดีใจมากๆเลย ขอให้ได้มีโอกาสได้นั่งอีกครั้ง รอคอยวันนั้นเลยนะ โชคดี ความเห็นต่อมา ดีใจที่รถไฟเนี่ยได้ยืดเวลามีชีวิตอยู่ต่อไป ความเห็นต่อมา ดีจังเลย ถึงจะไปอยู่ต่างแดน แต่ก็ต้องสู้ๆนะเจ้าkiha183ความเห็นต่อมา โอ้ เจออีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องไปเมืองไทยแล้ว ความเห็นต่อมา นี่เป็นรถไฟต่างประเทศที่อยากนั่งที่สุดเลย ดีใจมากๆ ที่รถไฟของญี่ปุ่นไปวิ่งในประเทศไทย ความเห็นต่อมา เครื่องยนต์จะยังทำงานอยู่ไหมนะ อยากรู้จังว่าจะเปลี่ยนโฉมไปเป็นสีอะไร รอดูเลยนะเนี่ย ความเห็นต่อมา แต่ก็มีรถไฟบางคันที่ถูกส่งไปไทยแล้วปล่อยทิ้งร้างไว้นะ จะเป็นยังไงต่อไปนะ ความเห็นต่อมา อยากให้สู้ๆ พยายามต่อไปกับชีวิตใหม่ครั้งที่2นะ ความเห็นต่อมา รถไฟมือสอง 17 คัน 130 ล้านเยน ฮอกไกโดให้ราคาถูกเลยนะเนี่ย ความเห็นต่อมา ยินดีด้วยที่ได้ย้ายไปทำงานใหม่ที่เมืองไทย ความเห็นต่อมา JR ฮอกไกโดkiha183จะได้ถูกส่งไปอยู่เมืองไทยแล้ว รอดูเลยนะเนี่ยว่าไปไทยแล้วจะแปลงโฉมเป็นยังไง ความเห็นต่อมา จริงเหรอ ดีจังเลย ดูแลตัวเองด้วยนะ และนี่ก็เป็นเพียงความเห็นบางส่วนนะคะ ส่วนใหญ่ก็ดีใจแหละค่ะ ที่รถไฟที่เขารักเนี่ยจะมามีชีวิตใหม่อีกครั้งที่เมืองไทย นี่ก็ไม่ใช่เคสแรกด้วยนะคะ ในอดีตหลายปีก่อนเนี่ย คนรักรถไฟญี่ปุ่นเขาทำ crowdfunding รวบรวมเงินบริจาค เพื่อเอาเงินมาจ้างวิศวกรญี่ปุ่น มาสอนงานคนไทยให้ขับรถไฟเขาแบบที่เราไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยถึงรถไฟจะถูกปลดระวางจากญี่ปุ่น แต่เชื่อนะคะว่ารถไฟเหล่านี้เนี่ยยังสามารถทำหน้าที่ของมันได้อีกมาก มารอดูกันนะคะว่ารถไฟฮอกไกโดเหล่านี้เนี่ยจะเกิดใหม่และจะเป็นยังไง
แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คนทำเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำออกมาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ